การออกกำลังกายที่สำคัญของแต่ละวัยนั้นมีความสำคัญทุกๆท่วงท่าของกิริยาท่าทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ยืน นอน หรือนั่ง มีความสำคัญทุกอย่าง การออกกำลังกายโดยเฉพาะกับผู้สูงวัยนั้นต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าอายุมากเส้นสายการยืนเดินนอนนั่งนั้นสำคัญทุกส่วนเลยค่ะ ก็เลยจะขอนำเสนอการออกกำลังกายถูกวิธีโดยแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลอู่ทองนะคะ ท่านมาให้ความรู้ในกิจกรรมการออกกำลังกายได้อย่างดีและถูกต้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่โรงพยาบาลอู่ทองนะคะ เป็นกิจกรรมของผู้สูงอายุโรงพยาบาลอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมออกกำลังกายจาก จากแพทย์แผนไทยได้มาเป็นวิทยากรแนะนำในการออกกำลังกายง่ายๆ ผู้สูงอายุของเราก็ แต่งตัวสบายๆ เพื่อมา
อ่านักเรียนพร้อมไหม
ออกกำลังกาย กับ ท่าน
เราจะไปกัน
อ่าหนึ่งในท่าของมณีเวชท่าแรกคือท่าสวัสดีค่ะ
อ่ะท่าเตรียม
ท่าสวัสดี อ่าพนมมือขึ้นมาค่ะ พนมมือกลางอกเนาะ
แขนตั้งฉากกับลำตัว
แขนตั้งฉากนะคะ กับลำตัวหรือระหว่างช่วงอกนะคะ อ่าไหนใครทำถูกไหม น้องหงฝากดูหน่อยนะคะฝั่งนู้นเนาะอ่า
นะคะ
ตั้งฉากหน่อยนะคะ อ่าสูดลมหายใจเข้า อ่า แล้วก็พร้อมกับยืดไปข้างบน
พร้อมกับ ยืดไปข้างบนสูดลมหายใจเข้าพร้อมยืดไปข้างบน
ค่อยวาดลงด้านข้างพร้อมกับผ่อนลมหายใจออกค่ะ อ่า เป็นไงบ้าง จะได้ทั้งช่วงข้อหัวไหล่แล้วก็การผ่อนลมหายใจแล้วเนาะ อ่ะ อีกรอบนึงค่ะ
ท่าเตรียมี
สวัสด นักเรียนทุกคนสวัสดีค่ะ อ่ากำมือ
ประสานมือ
ประสานมือนะคะ
อ่าสูดลมหายใจเข้าเอ้ยเดี๋ยวไปข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวไปข้างหน้า อ่าสูดลมหายใจเข้า
สูดลมหายใจเข้า
เลื่อนขึ้นข้างบน สูดลมหายใจออก อ่าว่าไปข้างหลังให้ได้สูงที่สุดให้ได้กว้างที่สุดนะคะ
สูดลมหายใจเข้า
พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าแขนตึง หลังตรงนะคะ ค่อยๆผายออกด้านข้าง
พร้อมกับสูดลมหายใจออกเออผ่อนลมหายใจออก
พร้อมกับสูดลมหายใจออกนะ ค่อยๆผ่อนลมแล้วก็ค่อยๆให้มันเป็นวงข้างหลังอะค่ะ ให้มันได้สะบักเนาะ
ยืดแขนไปด้านหน้า
เรียนสูดลมหายใจเข้า พร้อมกับยืดแขนไปด้านหน้า แขนตรงค่ะ
แขนตึงด้วยนะ
แขนตรงหลังตึง พร้อมกับผ่อนลมหายใจออกว่าไปด้านข้าง
ผ่อนลมหายใจออกแล้วก็วาดไป
โอเควาดไปด้านข้างให้ตึงแขน แล้วก็ค่อยกลับมาในท่าท่าที่สองเลยว่า โมแป้งท่าที่สามถอดเสื้อค่ะ ถอดเสื้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดกันนะคะ อ่า ท่าถอดเสื้อในที่นี้นะคะ เอามือวางประสานกัน
การเตรียมเอาแขนซ้ายก่อนไว้ข้างหน้า
อ่าเลยแล้วก็ว่าเอายก ยกแขนขึ้นไปไว้ด้านบนศีรษะนะคะบนศีรษะเสร็จแล้วแล้วก็ยกขึ้นพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าให้หลังมือชนกัน
ยกขึ้นเลยศีรษะ
แล้วก็ กางมือออกวาดไปด้านหลังพร้อมกับมือลง
ว่า
ตัวนี้ค่าหัวไหล่ติดจะช่วยเรื่องหัวไหล่ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีปวดแขนปวดนิ้วมือเนาะโอเค อันนี้ท่าถอดเสื้อไปแล้ว ต่อไปท่ากันเชียงค่ะ
กันเชียง
กันเชียงนั่นแหละคนเอาข้างขวาก่อน
ขวาก่อน ทางขวา
ขวา อ่าวาดไปด้านหน้าค่ะ
ไว้ไปด้านหน้า
ยกแขนลำตัวตึง
พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าด้วยนะคะ
แขน พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าวาดไปด้านหลัง สุดได้เลยนะคะลำตัวตรง
ลำตัวตรง
พร้อมกับผ่อนลมหายใจออกนะ โอเค
ไปอีกข้างหนึ่งข้างซ้าย
ต่อไปข้างซ้ายค่ะ
สูดลมหายใจเข้า
สูดลมหายใจเข้า
ผ่อนลมหายใจออก
ผ่อนลมหายใจออก โอเค อันนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งครั้ง ทุกคนเอามือขึ้นสองข้าง สูดลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกค่อยๆลูดลง หนึ่งสองไปบ้าง อ่า โอเค เดี๋ยวเช้านี้ให้ไปท่าท่าก่อนต่อไปนะคะไปได้ไหมท่าที่หนึ่ง สวัสดีทำยังไงกันบ้างคะ สวัสดีค่ะ แล้วไปต่อยังไง ไม่ได้แล้วอ่าค่อยๆวาดขึ้น แล้วก็วาดลงด้านหลัง โอเค อันนี้เรียกว่าท่าสวัสดี ต่อไปท่าอะไรคะ โมแป้งนะ โอเค โมแป้งยกนิ้วโป้งขึ้นระดับอก โมไปข้างหน้า โมไปด้านข้าง ให้สุดแขน แขนตึงนะคะ ห้ามเหยียดแล้วก็วนกลับมา โดยที่มันจะได้ข้อ อ่า โอเค ท่าที่สามถอดเสื้อค่ะ อ่า ข้างขวาก่อนเนาะ แล้วก็ ยกขึ้นบนศีรษะ
ข้างซ้ายก่อนไหมเหรอ
อ่าได้ได้ค่ะ อ่า แล้วก็ค่อยยกขึ้น ยกแขนเหยียดตรงหลังมือชนกัน
ก็ต้องขอขอบคุณคณะแพทย์แผนไทยที่มาให้ความรู้ในการฝึกออกกำลังกายตามท่าที่ควรจะปฏิบัติกับผู้สูงวัยนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีคลิปยาวและก็ต่อออกไปคุณครูก็เลยแบ่งออกเป็น สอง อี พี ค่ะ อี พี นี้เป็นการออกกำลังกายกับผู้สูงวัย ส่วน อี พี ที่สองที่จะมีต่อไปนั้น คุณครูก็จะให้เพื่อนๆได้ได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ